สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เดี๋ยวมาดูดวงของคุณในเดือนมกราคมนะคะ เป็นเดือนแรกของปีเนาะ มาดูซิว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ปีใหม่แล้วเนาะ จะเฮงจะปังกันสักแค่ไหนนะคะ มาดูกันเลย เดี๋ยวขอพลังงานของชาวราศีกุมหรือลัคนากุมนะ มา ดูเลยค่ะ ใบแรก ว้าว ว้าวเลยนะใบแรกอะ Queen of Pentacles นะคะ ใบที่2 7คทา Justice นะ5ดาบ มาดูต่อ โอ้10เหรียญ ว้าวว้าวว้าว <laughs> อะไรนะ 8ไม่เท้าหูเจอ10เหรียญเข้าไปพูดไม่ออกเลยอะDevil โอ้ย โอ้โห9เหรียญ9เหรียญก็มา9เหรียญก็มาStrength นะคะ เลื่อนไพ่หน่อย Strength แล้วอะไรอีก โอ้ Knight of Wands นะ <coughs> จะบอกว่า ชาวราศีกุม เป็นอีกหนึ่งราศีที่เฮงปังมากๆในเรื่องของการเงินนะคะ ใบแรกก็ขึ้น Queen of Pentacles เลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วความมั่นคงความมั่งคั่งบังเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยถ้าใคร <coughs> ในเรื่องของการเงินนะคะ จะต้องบอกว่าการเงินค่อนข้างปังมากๆนะ การเงินไหลมาเทมาหยิบจับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง คาดหวังสิ่งใดเกี่ยวกับเงินทอง คุณจะประสบความสำเร็จนะคะมี10เหรียญขึ้นมาอีกต่างหากนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย10เหรียญนะคะ อาจจะมาจากทรัพย์สินมรดกที่ดินบ้านรถแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะ10เหรียญนี้นะคะ มี justice ขึ้นมาด้วยนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการต่อสู้คดีไหม ในเรื่องของการได้รับความยุติธรรมนะคะ ในเรื่องของ คดีความอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับความถูกต้องนะคะ ถ้าคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องนี้ คุณจะชนะคดีนะคะ แล้วคุณจะได้เงินก้อนใหญ่มากๆเข้ามานะคะ แม้แต่ตัวของคุณเองเนี่ย คุณก็ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้วนะคะ9เหรียญอยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น คุณต้องสู้จนสุดตัวนะคะคุณต้องสู้ไม่ถอยสู้ไม่ยอมแพ้คุณจะชนะแน่นอนแม่หมอบอกเลยว่ายังไงก็ชนะนะคะถ้าคุณมีเรื่องเกี่ยวกับคดีความนะคะแล้วคุณได้เงินก้อนแน่ๆนะ9เหรียญก็มา เนาะ9เหรียญก็มาด้วยนะคะแต่ว่าแค่ว่าต้องเหนื่อยหน่อยต่อสู้หน่อย สู้ไม่ถอยอ่ะ เรียกว่าสู้ไม่ถอยคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้ชัยชนะนะแม้แต่จิตใจของคุณเองถามว่าคุณยอมไหมคุณก็ไม่ได้ยอมนะคะคุณก็ไม่ยอมเหมือนกันคุณก็เอาถึงที่สุดเหมือนกันนะคะเป็นคนหัวร้อนด้วยนะคุณนะเป็นคนอารมณ์ร้อนใจร้อนแล้วก็เป็นคนสู้ไม่ถอย นะคะ ในเรื่องของการเงินมา10เหรียญมันเป็นเงินที่เยอะมากๆบางคนได้เกี่ยวกับมรดกก็ได้นะเห็นไหมมรดกก็คือเกี่ยวกับ justice เหมือนกันเอกสารคดีความการตัดสิน นะคะการตัดสินแบบนี้เป็นต้น <coughs> แล้วก็เรื่องอะไรอีกอะถ้าสมมติว่าตัวของคุณไม่มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องแบบนี้นะคะก็ไปซื้อลอตเตอรี่รอไว้เลยนะ <laughs> มีเกณฑ์ที่จะถูกด้วยนะคะเพราะว่า ซื้อเลขที่บ้านก็ได้นะ10เหรียญมันมานะคะซื้อเลขที่บ้านก็ได้ มันเป็นช่วงที่คุณมีโชคนะเป็นช่วงที่คุณมีโชคใหญ่นะคะการเงินค่อนข้างที่จะดีเนาะหรือแม้แต่ว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็จะมีความมั่งคั่งมากๆเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินแต่อย่างที่บอกนะคะแม้จะเป็นธุรกิจส่วนตัวเนาะคุณก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการต่อสู้คดีอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะหรือว่าลงนามเซ็นสัญญาแบบนี้บางคนเซ็นสัญญาทำ big project ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะทำเมกะโปรเจกต์แบบนี้เป็นต้น แต่ตัวคุณนะคะต้อง สู้จนสุดเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางนะคะสมมติว่าคุณยื่นซองประมูลหรืออะไรประมาณนี้คุณก็จะมีคู่แข่งมากมายมากหน้าหลายตาเลยคุณต้องแสดงสปิริตหรือว่าคุณต้องแสดงความสามารถออกมาได้เต็มพิกัดนะคะแล้วก็คุณต้องมีความโดดเด่นที่มันไม่เหมือนใครนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแบบขาดลอยเลยคุณจะได้โครงการนั้นๆนะ เพราะว่า justice ขึ้นมามันมีการเกี่ยวกับในเรื่องของการลงนามการเซ็นสัญญาหรือบางคนหางานใหม่นะคุณจะได้ตำแหน่งงานที่ดีมากๆคุณจะได้ตำแหน่งงานที่สำคัญสำคัญเนาะบางคนอาจจะทำเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้หรือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญสำคัญตำแหน่งใหญ่ แล้วก็การเงินดีเงินเดือนจะดีขึ้นเงินเดือนจะได้มากขึ้นนะคะ จะได้ตามความสามารถทุกอย่าง justice มันมาคุณจะได้ตามความสามารถของคุณเลยนะคุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมแล้วก็ <coughs> ในเรื่องของ คนที่ทำงานเอาธุรกิจก่อนเนาะ นะคะตอนนี้เนี่ยจะมีงานเข้ามามากมายนะคะ ในส่วนของคนทำธุรกิจนะคะจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะด้วยเนาะจะเป็นช่วงที่ลูกค้าเข้ามาเยอะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ทุกอย่างนะคะทุกอย่างต้องอยู่บนทางแห่งความถูกต้องนะอย่าทำอะไรที่มันตุกติกเพราะว่ามีไพ่นี้ขึ้นมาด้วยนะคะแล้วไพ่ Justice ขึ้นมากำกับข้างบนหมายถึงว่าไพ่บอกว่าให้คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความถูกต้องและความเป็นธรรมถ้าคุณทำอะไรที่มัน มีบางสิ่งบางอย่างที่มันแอบซ่อนที่มันไม่เปิดเผยอะไรที่มันเล่นใต้โต๊ะอะไรที่มันใช้เล่ห์กลเล่ห์เหลี่ยม มันไม่ดีนะคะแม่หมอบอกเลยว่า มันมีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณเสียหายได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มันทุกอย่างมันถูกต้องเนาะ อย่าทำอะไรที่มันเล่ห์เหลี่ยมหรือคุณอาจจะโดนเกี่ยวกับในเรื่องแบบนี้ก็ได้ด้วยถ้าคุณโดนโกงหรือคุณโดนอะไรเกี่ยวกับแบบนี้คุณก็จะได้รับความยุติธรรมนะอย่างที่แม่หมอเกริ่นไปตั้งแต่แรกแล้วเนาะอาจจะมีเกณฑ์การขึ้นลงขึ้นศาลแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะแต่คุณจะได้รับความยุติธรรมนั้นๆมาเนาะ แล้วก็เรื่องอะไรอีกอะ ในเรื่องของ คนที่ทำงานประจำนะคะคนที่ทำงานประจำอีกอย่างหนึ่งคุณต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าด้วยนะซื่อสัตย์ซื่อตรงกับลูกค้านะอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วแหละทำอะไรต้องตรงไปตรงมาเน้นความถูกต้องอย่าซิกแซกอย่าเล่นแร่แล้วก็ คนที่ทำงานประจำนะคะเจ้านาย เขาต้องการความชัดเจนเขาต้องการความถูกต้องนะแล้วต้องการผลงาน งานที่เข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็ต้องแสดงสปิริตแสดงความชัดเจนให้เขาได้เห็นอะไรแบบนี้ นะ เขาเป็นคนที่รักความถูกต้องแล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรมมากๆเวลาเขาจะตัดสินใจอะไรให้คุณแบบเนี้ยนะเขาก็จะตัดสินใจเขาก็จะตัดสินด้วยความถูกต้องบนพื้นฐานความตามความเป็นจริงนะส่วนคนที่มีลูกน้องนะคะหรือไม่ว่าจะเป็น คุณจะทำงานประจำก็แล้วแต่หรือว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวก็แล้วแต่คนที่มีลูกน้อง ลูกน้องจะทำเงินให้คุณได้อย่างมหาศาลมากมายเลยนะแต่คุณต้องระวังในเรื่องของการตุกติกของมันด้วยนะการฉ้อโกงหรือว่าเขาเรียกอะไรอะ บางสิ่งบางอย่างมันทำอะไรไม่เปิดเผยมันแอบทำอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าการเงินเขาสามารถหาเงินให้กับบริษัทเข้ามาดีเนาะหรือไม่เนี่ยถ้าทำอะไรไม่ตุกติกเนี่ยก็จะมีบทลงโทษนะ จะเจอบทลงโทษ ได้เนาะ ลูกค้าจะลงโทษนะถ้าสมมติเขาไปทำอะไรเกี่ยวกับไม่ดีไม่ดีเกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยไปโกงเงินลูกค้าหรือไปทำอะไรเนี่ยมันมี10เหรียญขึ้นมาเพราะฉะนั้นเขาจะโดนลงโทษจะโดนตัดสินทันทีนะในส่วนของลูกน้องนะคะเหตุอาจจะเกิดกับลูกน้องก็ได้แบบนี้อาจจะไม่ใช่กับตัวคุณก็ได้นะคะลูกน้องอาจจะไปทำอะไรที่มันเสื่อมเสียหรือว่าไปทำอะไรที่มัน มีลับลมคมในนะอะไรที่มันไม่ถูกต้องแบบนี้ได้ด้วยนะคะ จะโดนลูกค้าตัดสินทันทีเลยนะจะไปเกี่ยวข้องเขาจะแจ้งความดำเนินคดีหรืออะไรแบบนี้นะคะมีเกณฑ์แบบนี้ด้วยนะ ส่วนในเรื่องของ การเงินไปแล้วเนาะความรักนะคะในเรื่องของความรักไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลย <laughs> นะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณยุ่งกับในเรื่องของการเงินการหาเงินธุรกิจการหมุนเงินการทำเงินของคุณมากๆคุณมุ่งหวังเกี่ยวกับในเรื่องของความสำเร็จคุณมุ่งหวังเกี่ยวกับในเรื่องของการก้าวหน้าการความยิ่งใหญ่ความยิ่งใหญ่ในเรื่องของกิจการในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของการบริหารแบบนี้เป็นต้นนะคุณแทบจะไม่มีเกี่ยวกับในเรื่องของความรักเลยนะเอาง่ายๆนะชาวราศีกุมนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยถือว่าคุณมุ่งมั่นเกี่ยวกับในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและตัวของคุณแบบมากๆนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยถามว่ามีเสน่ห์ไหมมีเสน่ห์แบบมากมายมีเสน่ห์แบบเหลือล้นเลยนะคะคนรอบข้างหรือใครก็ มาหลงเสน่ห์มีเกณฑ์ในเรื่องของการหลงเสน่ห์กันด้วยแต่คุณก็ต้องระวังเดวิลมันขึ้นมาคุณต้องไประวังเกี่ยวกับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ มีครอบครัวแล้วระวังรักซ้อนแบบนี้เป็นต้นนะคะคุณอาจจะดูเหมือนเขาโสดนะแต่จริง ไม่โสดนะไม่คุณก็เขาเนี่ยจะมีเรื่องแบบนี้ด้วยก็ต้องระวังในเรื่องของตรงนี้เอาไว้นะส่วนคนมีคู่เหมือนกันระวังในเรื่องปากเสียงหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะการไม่ยอมกันอะไรแบบนี้นะ สำหรับคนมีคู่นะ ตัวคุณเองเป็นช่วงที่คุณมีไฟในการทำงานมากช่วงนี้คุณอาจจะมีการเดินทางบ่อยก็ได้นะคะเดินทางเกี่ยวกับ ในเรื่องของการงานหรือว่าการเดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของคดีความเอกสารสัญญากฎหมายวิ่งเต้นแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะมีเกณฑ์ ในเรื่องแบบนี้แล้วก็ ความรักอย่างที่บอกไม่โดดเด่นเนาะไม่โดดเด่นนะคะคนมีคู่ก็ระวังเรื่องปากเสียงอย่างที่บอกแล้วก็ระวังปัญหากันนิดหน่อย นะ แล้วก็ สุขภาพ อาจจะมีในเรื่องของปวดหลัง นะคะแค่นั้นเองเนาะโดยรวมค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วมีพลังแล้วมีไฟมากๆเป็นช่วงที่คุณมีพลังมีไฟพร้อมที่คุณจะลุยหาเงินทำธุรกิจทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนวันที่ดีๆ วันที่ดีๆที่ คุณสามารถ ออกไปได้คือวันจันทร์นะคะวันจันทร์งานจะเยอะมากๆวันจันทร์เนี่ยถ้าคุณออกไปหางานหรือคุณกำลังสร้างธุรกิจนะคะวันจันทร์จะมีอะไรเข้ามาหลากหลายให้คุณเลือกมากๆเลยนะคะถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทุกอย่างก็จะรวดเร็วไปหมด นะวันจันทร์ วันอังคารคุณจะได้รับความยุติธรรมได้รับความชัดเจนสมมติว่าคุณไปติดต่อกับลูกค้านะคะคุณจะได้รับการชัดเจนได้รับการตกลงการเซ็นสัญญาในวันอังคาร เนาะ วันพุธอย่าไปวันพุธถ้าคุณทำอะไรสีเทาๆนะคะไปวันพุธคุณจะได้เงินเยอะมากๆคุณจะร่ำรวยมากๆแม่หมอบอกเลยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับสีเทาๆมันเป็นเงินเยอะก็จริงนะแต่ถามว่าแม่หมอสนับสนุนไหมไม่สนับสนุนนะคะแม่หมอจะไม่เน้นตรงนี้ดีกว่านะจันทร์อังคารพุธวันพฤหัส วันพฤหัสการเงินเฮงมากๆดีมากๆนะคะ วันศุกร์จะดีในเรื่องของ กิจการใหญ่โตการขยับขยายนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของไอเดียความคิดความเฉลียวฉลาดการใช้สติปัญญาจะดีมากๆในวันศุกร์นะวันศุกร์จันทร์อังคารพุธวันศุกร์นะคะแล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การเติบโตแบบนี้เป็นต้น วันเสาร์อาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับติดต่อวิ่งเต้นการงานเอกสารอะไรอย่างที่บอกนั่นแหละนะคะคดีความหรืออะไรแบบนี้เราจะมีการวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรเงี้ยจะเดินทางบ่อยหน่อย ส่วนวันอาทิตย์เด่นในเรื่องของการเงินนะการเงินเนี่ยจะเด่นในวันอาทิตย์กับวัน พฤหัสนะคะอาทิตย์กับวันพฤหัสจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินมากๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็รู้แล้วนะว่าวันไหนที่ดีนะวางแผนไว้เลยว่าเราควรจะไปติดต่อเจรจาในเรื่องไหนอะไรยังไงแล้ววันไหนที่ดีก็ ไปในวันนั้นๆนะคะแล้วก็คุณจะโชคดีนะโอเคแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ